cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน อี เอส พี สามสิบสอง เซ็นเซอร์สวิตช์ตรวจจับวัตถุผ่านแบบ Infrared switch counter SIS PT ศูนย์ห้า ระยะ สอง เมตรกันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน อี เอส พี สามสิบสอง เซ็นเซอร์สวิตช์ตรวจจับวัตถุผ่านแบบ Infrared switch counter SIS PT ศูนย์ห้า ระยะ สอง เมตรนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะฮะจนไปถึงข้อที่ สาม ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างมีหนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ต และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ก็จะเลือกเป็น อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module นะฮะ ถ้าเลือกเป็นตัวนี้นะจะสามารถใช้ได้กับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ในหลายรุ่นเลย ถ้าผู้ใช้งานไม่แน่ใจว่าบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ที่ผู้ใช้งานใช้อยู่เนี่ย มันต้องใช้กับบอร์ดตระกูลอะไรประเภทไหน ก็ให้ลองมาที่ตัว Dev Module นี้ดูนะครับ เพราะมันสามารถใช้ได้หลากหลายเลยนะครับ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบน Sketch ด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดไปที่ไอคอนรูปลูกศรอยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการกดเข้าไปที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม Cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จก็จะมีข้อความ Done Loading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor นะครับ หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏข้อความค่าสถานะสัญญาณ ในที่นี้จะเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับขึ้นมา แล้วก็จะมีข้อความต่อท้ายจะเป็นสถานะปกติไม่พบวัตถุนะครับ ในกรณีที่ค่าสถานะสัญญาณดิจิตอลเป็นศูนย์นะครับ มันจะปรากฏข้อความสถานะปกติไม่พบวัตถุขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เซ็นเซอร์ตัวนี้ตรวจจับวัตถุได้ มีวัตถุเข้าไประหว่างกลางเซ็นเซอร์ทั้งสองตัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ โอเค ประมาณก่อน จะเห็นได้ว่าค่าสถานะสัญญาณดิจิตอลจากเดิมที่มันเป็นศูนย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะแล้วเมื่อค่าสถานะสัญญาณดิจิตอลกลายเป็นหนึ่งแล้ว ข้อความที่ปรากฏขึ้นมาจากเดิมที่เป็นสถานะปกติไม่พบวัตถุก็จะก็จะเปลี่ยนเป็นตรวจพบวัตถุขึ้นมานั่นเอง และเมื่อวัตถุนั้นได้ผ่านไปแล้วนะฮะค่าสถานะสัญญาณก็จะกลับไปเป็นศูนย์อีกครั้ง และข้อความสถานะปกติไม่พบวัตถุก็จะกลับมานั่นเองนะครับอ่ะหลักการง่ายๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อมาเราจะทำการทดสอบโดยการใช้วัตถุที่หลากหลายเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าตัวไหนสามารถผ่านสามารถตรวจจับได้ตัวไหนตรวจจับไม่ได้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับวัตถุด้วยแสงอินฟราเรดนะครับปล่อยสัญญาณปล่อยแสงอินฟราเรดไปรับส่งถึงกันแบบนี้ ถ้ามีวัตถุขวางกั้นปั๊บอ่ามันก็จะตรวจจับได้นั่นเองนะครับอ่านี่สายไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ไฟมันก็เลยไม่ติดนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละอย่างเลยนะฮะเราเริ่มจากอะไรที่มันบางๆก่อนดูกันนะอย่างเช่น กระดาษ เอ สี่ แบบนี้ความบางน้อยมากๆเลยอ่ากระดาษ เอ สี่ นะฮะเนื่องจากว่าความบางของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากๆนะทำให้แสงอินฟราเรดยังสามารถส่งถึงกันได้อยู่มันก็เลยไม่สามารถตรวจจับได้นั่นเองนะครับหรือว่าอย่างต่อมาอ่ะความหนาเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแผ่นแปะแก้ปวดตัวนี้มีความหนาประมาณเกือบเกือบหนึ่งมิลลิเมตรเลยนะฮะมาดูกันนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่สามารถตรวจจับได้นะฮะแต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามเรามาผนวกพลังกันนะระหว่างตัวแผ่นแปะแก้ปวดตัวนี้กับกระดาษ เอ สี่ แบบนี้เลยนะฮะ เอ สี่ พับแล้วก็เอาตัวแผ่นแปะไว้ตรงกลางมาดูกันนะครับว่าจะสามารถตรวจจับได้ไหมความหนาเพิ่มขึ้นมาเกือบเกือบอาประมาณหนึ่งมิลนั่นแหละ อ่าตัวนี้ยังตรวจจับไม่ได้ อ่านี่ก็ยังตรวจจับไม่ได้แต่ถ้าเป็นนี้จับได้ ความหนาจะต้องมากในระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่าต่อมาอันนี้หนาแน่ๆหนาเลยแหละ นะฮะเป็นอะคริลิกแบบใส อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์แบบอินฟราเรด รับส่งโดยการใช้แสง แน่นอนว่าอะคริลิกใสแบบนี้เมื่อนำมาคั่นกลางแล้ว ไม่สามารถตรวจจับได้นะครับอ่า วัตถุที่เป็นแบบใสๆเงี้ยไม่ได้เลยนะฮะนอกจากจะต้องมีความหนาแล้วจะ ก็ต้องมีความทึบแสงด้วยนั่นเองนะครับ เราจะทดสอบด้วยวัตถุที่ทึบแสง เป็น สันหน้าปกสันปกแบบนี้หนาๆหนาประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรแต่ว่าทึบแสงแบบทึบแน่นอนนะมาลองดูกัน อ่าสามารถตรวจจับได้นะถ้ามันทึบแสงจริงๆและก็มีความหนาค่อนข้างมากนะครับ ลองอีกสักอย่างหนึ่งเป็นผ้าเช็ดแว่นแล้วกันเนาะ ผ้าเช็ดแว่นไม่ได้นะฮะแต่เกิดว่าเราลองพับล่ะ พับหนาๆแบบนี้เลย ตรวจจับได้ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าจะต้องมีความหนาในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องมีความทึบแสงด้วยนั่นเองนะครับถึงจะสามารถตรวจจับได้ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ